ต่อเสร็จแล้วเราก็ทีนี้เราก็จะมาเปิดเครื่องลองแล้วนะครับ ตัวนี้600ขับแหลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ 1,200ขับเสียงกลาง ตัวนี้ 1,600ขับ เสียงเบสนะครับ อันนี้กลางแหลมเนี่ยผมจะใช้แค่ข้างเดียวนะครับ ตู้มีไม่ครบนะครับ ตู้ก็มีแค่นี้ครับ อันนี้กลางครับ ต่อไม่หมด ไม่รู้มีหนูมีอะไรหรือเปล่าครับ เต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราทีนี้เราก็เปิด สัญญาณเสียงเข้าไปนะครับ พอเราเปิดปุ๊บเราเร่งตัวนี้ไว้นะครับ เร่ง เนี่ย ไอ้ master ปุ่ม master เนี่ยครับเราเร่งไว้เลยเร่งไปประมาณนี้ครับดูไฟถ้าไฟวิ่งแล้วก็ ทีนี้เราก็ มาเร่ง power เสียงแหลมนะครับ แหลมมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลาง เร่งไว้เร่งไว้เรื่อยๆ อันนี้แฟดไว้กลางหมดเลยนะครับ ไอ ชุด pre tone เนี่ยครับแฟดไว้กลางหมดเลย ตัวนี้เป็น master ไม่เร่งเสียงไม่ออกนะครับต้องเร่งไว้ตัวนี้ อันนี้เป็นเสียงแหลม อันนี้จะเป็นเสียงกลาง กลางเนี่ยชอบกลางเล็กๆใหญ่ๆได้นะครับถ้าชอบใหญ่ๆก็ อันนี้เป็น sub bass นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเร่งเสียงของ sub bass ถ้าเราชอบเสียง ปุ่มตัวนี้นะครับต้องเร่งไว้ประมาณนี้ครับ ถ้าเราชอบแข็งเราก็ลดตัวนี้เอาถ้าชอบนุ่มก็ หมุนขึ้นนะครับ เนี่ยครับ พอเราแต่ง เดี๋ยวจะลองแต่งให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเสียงแหลม อันนี้เป็น sub bass พอ เราต่อเสร็จอะไรเสร็จเรา test ถูกต้องหมดแล้วก็เราก็มาเร่งมาลดเอาตรงนี้เอานะครับ แล้วเดี๋ยวทีนี้เราจะ มาบอกวิธีการเล่นสองทางด้วยนะครับ